สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับเพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับเราคือเพื่อนกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับออกมาจากบ้านตั้งแต่ตี 4นะครับผมขับมอไซค์มานะครับวันนี้หนาวมากๆเลยนะครับผมกว่าจะมาถึงที่นี่นะครับผมพอดีเพิ่งไปคุยกับคุณพ่อแกนะครับอยู่ในตลาดส้มปล่อยนะครับแกเป็นนายฮ้อยนะครับผมพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พ่อแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมจรัญศักดิ์มาวัน
ครับ
บ้านหนองปก ตำบลบัวหงอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับผม
ฝากเบอร์ไว้หน่อยครับ
0933876537 ครับจรัญศักดิ์ฟาร์มครับ
จรัญศักดิ์ฟาร์ม
ครับผม
คุณพ่อครับเราเจอกันที่ไหนอ่ะ
เจอที่ตลาดนัดโคกระบือส้มปล่อยครับ
เอาจริงๆเลยนะพูดตรงๆว่าเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเพราะว่าเราไม่รู้จักกันนะว่า
ครับผม
คุณพ่อว่าเลี้ยงวัวเลือดร้อยด้วย
ครับ
มีวัวเลือดร้อยกี่ตัวครับ
มีทั้งหมด ตัวหนึ่งอยู่อำเภอปราสาทยังไม่ได้กลับมา
ครับ
อยู่ตรงนี้มีอยู่1 2 4 ตัว
อยู่ที่นี่มี4ตัว
ตัวที่5เป็นตัวผู้อยู่อำเภอรัตนบุรี
ทำไมถึงแยกกันอยู่ครับเพราะว่าอะไร
เพราะว่าไม่ไหวให้เขาไปผสม
อ๋อให้เขาเอาไปผสม
ครับ
ไม่ไหวนี่คือไม่ไหวในเรื่องอะไรพ่อ
เรื่องยาก
อ๋อเรื่องหญ้าใช่ไหม
คนเดียว
อืม
วัวมันเยอะ
ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นลูกผสมใช่ไหมตรงเนี้ย
ลูกผสม
ครับผม
ตัวนี้ก็ลูกนอกเหมือนกัน
อันนี้ลูกนอก
ครับตัวนี้เป็น ลูก31
ครับผม
ลูก K31 ตัวนี้เป็นลูก 3X
ครับ 3X
3X วัวเป็นวัวประเทศนอกอาจจะชื่อยังไงไม่รู้เหมือนกัน ดูแล้วมันเป็นวัวเลี้ยงง่ายด้วย สมง่าย
สมง่าย พ่อขายไปแล้วกี่ตัว
ขายไป2 ตัวตัวละ150,000
เคยเล่าให้ผมฟังว่าเคยลงทุนไปเท่าไหร่นะซื้อวัวตั้งแต่แรกๆอ่ะ
ประมาณล้านกว่าบาท
โอ้โหเห็นไหมแกลงทุนไปสุดๆเหมือนกันเนาะ
ครับ
เลี้ยงวัวมานานยังพ่อ
ตัวนี้ นานตัวนี้กับตัวขาวมันก็450,000
ครับผม
ตอนตัวท้องตัวนั้นมา
โอ้โห
ตัวนี้ก็ลูก CY ประมาณ360,000นี่ตัว
พ่อมาทางนี้นะครับ
นี้ 360,000 36,000
อ๋อ 36,000
ตัวนั้น116,000
ตัวนู้นซื้อมา 116,000
ครับ
โอ้โห
ตั้งแต่เล็กเลย
ตั้งแต่เล็กๆเลย ราคาวัวเมื่อก่อนใช่ไหม
เมื่อก่อน
เมื่อก่อนนี่ราคาแรงจริงๆเนาะ
แรง
ผมถามคุณพ่อหน่อยว่าเนี่ยมาถามถึงคอกวัวแล้วแกเป็นนายฮ้อยด้วยนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอแทรกหน่อยนี่ฝั่งนี้เป็นกรมปศุสัตว์ใช่ไหมครับ
ครับครับ
วันนี้มาทำยาอะไรครับ
อาสาปศุสัตว์มาฉีดวัคซีน
ฉีดวัคซีน
ครับ
ครับผมนี่
วัคซีนเป็นออกหน่วยเป็นอำเภอราศีออกหน่วย
ครับที่บ้านเลี้ยงวัวไหมครับ
เลี้ยงครับเลี้ยง
เลี้ยงกี่ตัวครับ
อยู่ที่บ้านมี4-5 ตัวอยู่
อยากให้กรมปศุสัตว์แนะนำกับเกษตรกรหน่อยให้ดูแลวัวของเราหน่อยครับ
อ้าววัว
บางทีมัน
เรา
จับนะ
ก็ต้อง พยายามใช้วัคซีนให้มันถูกจังหวะ
ครับ
ตามรอบของปศุสัตว์ ปศุสัตว์เขาจะออก วัคซีนทุก ปีปีละ2 ครั้ง
ครับ
เดือนพฤษภาเดือนพฤศจิกามาถึงธันวา
อืม
พฤษภานี่ครั้งแรก
ครับผม
ครั้งสองคือนี่เลยครั้งสุดท้ายของปี
ครับ พฤษภานี่คือวัคซีนอะไรครับ
ทุกอย่างคือ
ทุกอย่างเลย
6 เดือนต้องฉีด
อ๋อ
ลำปีและ ไปปลาเท้าเปื่อย
ครับผม โอเคขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณ
ถามต่อหน้ากรมปศุสัตว์นี่แหละ <laughs> ราคาวัวตอนนี้มันเป็นอย่างไรครับคุณพ่อ
มันไม่ใช่อยู่เพียงดินนะมันทะลุลงไปเลย
ตอนนี้ใช่ไหม
ถูก
ครับผม
จังเลย
มันเริ่มเป็นแบบนี้มาประมาณนานแค่ไหนแล้ว
ประมาณปีแล้วมั้ง
ประมาณปีใช่ไหมมุมมองแล้วคิดว่ามันจะ ขึ้นจากดินตอนไหน
ประมาณ68 69
68 69ไหมปีหน้าใช่ไหม ทำไมถึงคิดว่าอย่างนั้นครับ
ปีหน้าก็ปลายปี ว่าประเทศไทยก็จะหมดไปเรื่อย
อืม รอดูต่อไปเนาะ
ตอนนี้ รอดูต่อไป
อันนี้เป็นการคาดการณ์เนาะ
คาดการณ์
โอเคครับ ผมอยากดูตัวแม่ขาวเนี่ย นี่ครับ เป็นเลี้ยงสายหูแบบนี้แปลว่าเมื่อก่อนก็เลี้ยงแบบนี้เหมือนกันใช่ไหม นี่ไง
แต่ก่อน รุ่นบอยอุบลก็เลี้ยง
นี่ไง
ขาดทุนเยอะ
ขาดทุนเยอะเลยใช่ไหม
ประมาณ400,000 กว่าบาท
โอ้โห
รุ่นบอย
เนื่องด้วยอะไรครับพ่อ
ด้วยมันเป็นแบบนี้แหละ
เป็นแบบนี้แหละใช่ไหม อยู่ดีๆมันก็ช็อต feel ไปเลย
ช็อตฟิว
ช็อต feel ไปเลยครับผม แต่แม่ใหญ่มากเลยนะตัวเนี้ย เพลอๆนี่170ได้นะเนี่ย ลูกเขาตัวไหนครับ
ลูกตัว ใหญ่ตัวนู้น
อ๋อลูกเขาจะเป็นแม่วัวตัวนู้นนะครับ
เป็นแม่วัวตัวผู้
ครับ
นี่ลูกตัวหนึ่ง
นี่
ลูกตัวเล็กตัวหนึ่ง3 ตัว
ลูกตัวเล็กเพิ่งคลอดมาอีกตัวหนึ่ง
เปิดเพิ่งคลอดมา
ครับผม เลี้ยงวัวเป็นไงบ้างพ่อ
ก็ เลี้ยงไปก็ดูไปมันก็ สบายใจด้วยนะ
ครับ
คลายอารมณ์
อืม
ดูวัวกินหญ้าไปก็ ถึงจะราคามันจะไม่ดีก็ มันต้องดี
อืม
มันต้องดีต้องดีขึ้น เรื่องกินหญ้าทำทางคอกอย่างนี้แหละ
กินหญ้าธรรมชาติขังคอกเลยไม่เคยปล่อยเลยใช่ไหมครับ
ไม่เคยปล่อย
โอ้ แต่แถวนี้ก็มีที่ปล่อยอยู่ทำไมไม่ได้ปล่อยไปพ่อ
ไม่ <laughs> มีคนมีเวลาเลยทำงานทุกคน
ทำงานทุกคนมีวัวขายไหมวันนี้
อยู่นี่ไม่มีเลย
อยู่นี่ไม่มีเลยใช่ไหมแต่ที่นู่นมีใช่ไหม
ที่วัวขายมันก็ปล่อยตุ้งอยู่อู้ตรงนั้น
อ๋อปล่อยทุ่งใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวพาไปดูวัวเลือดร้อยนะครับผม
ไปดูเรียบร้อยก็พอแล้ว
ครับผม
ตรงที่บ้านครับ
โอเค ฝั่งนี้จะเป็นลูกผสมนะครับเลี้ยงธรรมชาตินะครับผม ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้แตะหัวหารเลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้แก่อะไร
นี่เห็นไหมครับผม โอ้โห ราคามันลงยังไงต้องมีขึ้นอยู่แล้ว
มีขึ้นต้องมีลง
ครับผมเตรียมตัวไว้เลยพ่อเนาะ
เรียกตัวไปเลย
แต่วัวเลือดร้อยให้กินอาหารไหม
กินก็ตัวละ ไม่ถึงโล
ไม่ถึงกิโล ทำไมถึงลดขนาดนั้น
รถเพราะว่า มันไม่มีตังค์เลย
มันไม่มีตังค์แน่นอนมากเลยไปค้าขายตลาดนัดส้มปล่อยมากี่ปีแล้วพ่อ
โอ้ตั้งแต่เริ่ม ตลาดเปิดครั้งแรกเลยตั้งแต่สมัยไม่มีรถ
โอ้
จูงเดินไปเลย
เดี๋ยวนี้วัวมันน้อยลงไหมหรือว่า
น้อยลงแล้ว
น้อยลงแล้วใช่ไหม
จากคนมี7มี8มี10เหลือ3เหลือ
ครับ
4ลดลงมากแล้ว
หาซื้อวัวเริ่มยากไหม ครับผม
แต่มันถูก
ครับ
ซื้อยากถูก เจ้ามือละหลัก หา
50,000 กว่าบาทอันนี้ทำเองเลยใช่ไหมราคานี้อ๋อถึงว่าแล้วครับผมใหญ่มากกว้างมากความกว้างประมาณเท่าไหร่ครับ
กว้าง6 เมตร
6 เมตร ยาว18 เมตรนะครับกว้าง6 เมตร โอเคป้าพ่อพาไปดูฝั่งนู้นหน่อย ฝั่งนี้จะเป็นวัวเลือดร้อยทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
เลือดร้อย 1 2 3 3 ตัว
ตัวนี้เลือดร้อยฝั่งนู้นก็เลือดร้อย
มี3 ตัวอยู่ตรงนู้น2
ครับผม อยู่ฝั่งนู้นอีก2เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับ อันนี้เป็นลูกพ่อไหนครับ
ไม่รู้เหมือนกันเอามาแต่ฟาร์ม จังหวัดกาญ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับที่ซื้อมา
โลโก้ 370,000ซื้อมาตัวเล็ก
370,000นะครับโอ้โหคุณพ่อจรัญนี่สุดยอดจริงๆ ขายลูกกันไปบ้างยังครับ
ๆยัง
ยังเลยใช่ไหม โอ้โห แต่เรื่องสายอาจจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เนาะ
ครับ
อาจจะจำไม่ได้
มันเป็นโลโก้รูปหัวใจ
ครับผมนี่เป็นโลโก้รูปหัวใจอย่างสวยน่ารัก <laughs> ครับผมคุณพ่อจรัญฟาร์มมาดูฝั่งนี้หน่อย อ๋อฝั่งนี้จะเป็นบ้านของพ่อจรัญใช่ไหม
ใช่
นี่ครับ
กลับบ้านแล้ว
อ๋อ
กลับไปอยู่
บ้านมีหลายที่ครับ อันนี้จะเป็นลูกผสมใช่ไหมครับ
ตัวนี้ เลือดร้อยเหมือนกัน
ตัวนี้เลือดร้อย
แม่เขาเอามาจากอเมริกาแม่สีเทา
เอามาจากอเมริกาเลย
เขาจองไว้เขาก็เอานำเข้ามาเลย
โอ้โห
แม่ตัวนี้
เอามาเท่าไหร่ครับพ่อ
เฉพาะแม่นั่นตัวเล็กๆเท่านี้แล้วมา270,000
โอ้โห แล้วแม่เขาไปไหนแล้วครับ
แม่อยู่อำเภอปราสาท
แม่อยู่อำเภอปราสาท
เขาไปให้หมอทิว
อืม
หรือว่าหมอดิวหมอทิว
อืม
ผสมอยู่ตรงนั้นยังไม่ได้กลับมา
อ๋อครับผม สำหรับตัวนี้กี่เดือนแล้วครับ
ตัวนี้เป็นปีแล้วมั้งเลือดร้อยมันก็ใหญ่
เป็นปีแล้วใช่ไหมครับ
แม่ใหญ่นะ
ครับผม
แม่สีขาวสีเทา
เข้าไปดูข้างในได้ไหมพ่อ ไป พ่อเข้าไปเลย วันนี้ไม่ได้ไปหาซื้อวัวป่ะ
บอกไม่ได้ไป
<laughs> ตื่นนิดนึงเนาะ แม่เขาจะเป็นแม่สีขาวนะครับ แต่ถ้าเรื่องสายคุณพ่อจรัญศักดิ์อาจจะจำไม่ค่อยได้นะครับ แต่เป็นวัวนำเข้าเลยใช่ไหมพ่อ
นำเข้าเลยจากแม่ของเขามาจากอเมริกาโดยตรงเพราะว่าอยู่วัวของเราอยู่ในประเทศเรามันแพงกว่าอย่างตัวนี้370,000
ครับผม
ตัวนี้มันแม่ของตัวนี้ก็ใหญ่กว่าตัวนี้อีก270,000นำเข้าเลย
270,000นี่ครับ อันนี้เป็นวัวบราห์มันสายพันธุ์แท้นะครับผม อายุประมาณปีหนึ่งเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเลือดร้อยใช่ไหมพ่อ
ตัวนี้เป็นลูก CY ทั้งหมด
อ๋อนี่เป็นลูก CY นี่เป็นลูก CY นะครับ เพิ่งคลอดลูกเหรอพ่อ
ลูกมัน ไม่ครบกำหนดมันคลอดมาตาย
อ๋อลูกไม่ครบกำหนดคลอดมาเสียชีวิต
ตัวเล็กๆก็ท้องนะนั่น
ตัวเล็กนี่ก็ท้องแล้วใช่ไหม
ใช่
ผสมพ่อไหนครับ
เลือดลอย
เลือดร้อย
เลือดลอยตัวพ่อพันธุ์เจ้าของ
อ๋อครับผมทับตัว
ทับตัว
ครับ โอ้น่าเสียดายนะพ่อเนาะ ลูกเขาเสียชีวิตนะครับ ได้กี่เดือนครับ
มันท้องนี่7 เดือนละมั้งคลอดก่อน
ท้องได้ 7 เดือน
ท้อง7 เดือน
ด้วยสาเหตุอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมอยู่ดีๆก็หลุดออกมา
หลุดออกมา
โอ้โหเป็นสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นหรอกครับผมคนเลี้ยงวัวนะครับ
ขายไม่ได้ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ
ถามหน่อยว่าเห็นใจไหมเวลาไปซื้อวัวเขา
เห็นใจเขา ขาดทุนเยอะช่วงนี้เพราะว่าเห็นใจเขา
ครับครับ ขาดทุนเยอะเลยใช่ไหม
เราไปก็ขายขาดทุน
ครับ
ไม่กล้ากดราคาเขามา
ครับผม
ตอนมีขึ้นราคามาเราก็ได้
ครับ
มันคุ้มกันอยู่แล้ว
มันคุ้มกันอยู่แล้วใช่ไหม
ลงได้มากกว่าที่ขาดทุน
ครับ
ถ้าวัวมันเหลือน้อยมันก็ไม่ลงหรอก ตัวนี้ก็ตัวละ 40,000 40,000 กว่าก็ได้ขายตัวเมียนี่
ครับ ครับผม
แม่ สมไม่ติดอย่างนี้
ครับผม
ราคามันก็ดีตอนมันดีมันก็ดี
ครับผม แต่วัวอ้วนวัวอะไรพอไปได้ไหมช่วงนี้
พอไปได้
ครับผม
พอได้ตัวละ1,000ตัวละ 2,000 ตัวละ 1,500
พอได้กำไรอยู่
พอได้กำไรอยู่
ครับผม โหแม่เฟรมใหญ่มากนะครับ
ตัวนี้ซื้อแสน
100,000
แม่วัวตัวนี้
ครับผมซื้อมา100,000
ซื้อแสนเดี๋ยวเอาผ้ามาคลุม
เดี๋ยวผ้ามาคุม
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จใช่ไหม
เหลืออยู่ประมาณ200 กว่าก้อน
อ๋อครับในทุกๆปีกี่ก้อนครับเตรียมไว้
มี 1,100 1,200
อ๋อครับ ไปเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กัน นี่ครับมอไซค์คู่ใจผม ไปไหนไปกันวันนี้ก็100 กว่าโลครับ มาดูทางนี้
นี่
เดี๋ยวพ่อแป๊บหนึ่งครับอยากถ่ายให้ดูเหลือเกินครับโน่นมีคนเล่นว่าวด้วยนะครับผม โอ้โหเสียงว่าวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลือดร้อยเหมือนกันนะครับผม
เป็นลูกตัว
ตัวนี้เป็นลูกพ่อไหนครับ
พ่อแยกตองหนึ่ง
นี่ครับ ฝั่งนู้นแหละครับ
อันนั้นเป็นลูกใครไม่รู้หมื่นดอด10,000แม่เป็นของ แม่ตัว370,000
ครับผม โอ้โห น้ำเชื้อ 10,000 เลย
ทะเบียนเรียบร้อย
สุดยอด ผสมกี่ครั้งติดครับพ่อ
ข้างเดียว
ครั้งเดียวติดเลย ในนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปีเศษ
ปีเศษ เขาอยากจะเล่นกับผมนะ
ตั้งแต่เล็ก
มันซนมันซน ครับผมพ่อครับคู่นี้ขายไหม
ยังไม่ขาย
ยังเก็บไว้ก่อนเนาะ
เดี๋ยวไปก่อน
อืม
ฝาก คนเลี้ยงวัวให้มีกำลังใจต่อไปต้องสู้
ครับผม
ถ้าไม่สู้ก็ถ้าถอยตอนนี้ก็หมดเลย
อืม
หมดตัวไม่ใช่หมดเงินนะหมดตัวเลยเงิน
ครับผม
ไม่เหลือหรอก
อืม
พยายามค่อยๆเลี้ยงไปเดี๋ยวมันก็มีราคาเอง
ครับ
ขอให้ทุกคนสู้สู้
อืม
แล้วก็สู้ต่อไป
ผมว่าจากประสบการณ์ของคุณพ่อเอง คนที่แบบเลี้ยงเลี้ยงแล้วปุ๊บถอดใจเนี่ยทำให้วัวผอมเนี่ยหนักกว่าเดิมเลยใช่ไหม
หนักกว่าเดิม
อืม
ถ้าพร้อมแล้วขายไม่ได้10,000 กว่าบาทนิดๆก็ขายยาก
อืม ขอบคุณมากเลยครับ
ครับสวัสดีครับ แม่
แม่นี่ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
คือ
30,000
35,000ตัวนู้นนะ
ครับแล้วยังแม่นี่เหรอ
แม่นี่ซื้อแต่เล็กๆราคาสูงๆซื้อ 70,000 77,000
โอ้ ครับใหญ่มากเลยนะเนี่ยแม่เนี่ย
เป็นลูกสาวมุดตั้ง
ตัวนี้เป็นลูกสาวของอุสตัน โอ้โหซื้อมาตั้งแต่เล็กๆเลย
ซื้อมาเท่านี้แหละ
70,000 กว่า
77,000
โอ้โห ใหญ่มากครับความสูงนี่150บวกครับแม่เนี่ย อันนี้เป็นแม่สาวอยู่ใช่ไหม
แม่สาวอยู่
ผสมยัง
ยัง
ด้วยโอ้โหดูครับ ตัวเบิ่มเลย
160
160เลยใช่ไหมครับ นี่ครับผมใหญ่ไหมครับ โอ้ใหญ่จริงใหญ่จริง